สวัสดีครับ Nasherry SmartHome นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปมารีวิวตัว Robot Camera นะครับ เป็น Indoor Camera ที่สามารถ pan แล้วก็ tilt ได้นะครับ รวมถึงมี Motion Detector นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าการใช้งานหรือฟังก์ชันของมันทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่คือหน้าจอของแอป Smart Life นะครับ เราเข้าที่กล้องคอนโดนะครับ กล้องคอนโดตอนนี้เนี่ยผมใช้แค่ซิม 3G 4G นะครับ ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วตัวนี้ของผมไม่ได้ใช้ Wi-Fi ของห้องด้วยนะครับเรามาดูนะครับ เราสามารถเซตตั้ง screenshot ก็ได้นะครับ หรือสามารถพูดคุยได้ แต่วันนี้เราอยู่คนเดียวก็จะไม่สามารถทดสอบได้นะครับ เดี๋ยวเสียงมันจะย้อน โอเค เรามาดูว่าการ pan tilt zoom ของเราpan กับ tilt ได้แค่ไหนนะครับ โอเค อันนี้เรากำลังหมุนตัวลงมานะครับ นี่เราสามารถหมุนได้ประมาณ 355 องศาครับ อันนี้ตอบสนองได้เร็วมากนะครับ โอเค ลงได้ต่ำสุดๆเลย อันนี้เป็นมุมกล้องมันกลับกันนะครับ โอเค อันนี้คือต่ำสุดๆเลย เดี๋ยวเรามาลองดูถ้าเกิดเป็นโหมดของตอนกลางคืนที่มืดๆเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะปิดไฟทั้งห้องเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง โอเค ตอนนี้เราปิดไฟนะครับ เนี่ยโอเค นี่กล้องก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดอินฟราเรดนะครับ ตอนนี้ห้องเรียกว่ามืดหมดเลย ก็มองเห็นได้ชัดนะครับ รวมถึงฟังก์ชันการ เราสามารถเซตให้มัน detect alarm นะครับ เป็น motion alarm ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น motion tracking ก็ได้นะครับ ให้มันเมื่อมีเหตุการณ์ให้มันหมุนตามตัวคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน รวมถึงการตั้งเวลาว่าเราจะให้ตั้งเวลาเพื่อ record หรือเพื่อ set motion detection ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Nasherry SmartHome ขอบคุณมากครับ